เป็นปัญหาของคนทั่วโลกเลยนะ เจ็ดแปดพันล้านคนเนี่ย multitasking ดีจริงเหรอ ยิ่งทำนะ สมองยิ่งล้า สมาธิยิ่งสั้น ไอ คิว ยิ่งลด สมองยิ่งเสื่อม ที่เราสมองล้าเพราะมันมีแอปเยอะครับ แม้คุณอยู่เฉยๆก็ตาม สมองคุณก็ล้าครับ สมองคุณไม่ได้พักเลยนะครับ สวัสดีครับ เจออีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุก แล้วก็มีสาระ ต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของคนทั่วโลกเลยนะ เจ็ดแปดพันล้านคนเนี่ยเป็นปัญหานี้เกือบหมดเลย และหลายคนก็เข้าใจเรื่องนี้ผิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าคุณเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า เพราะว่า อี พี นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง multitasking ดีจริงเหรอ อันดับแรกก่อนเลย multitasking จริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรนะครับ ถ้าแปลตรงตัวเลยนะคือ task แปลว่างานใช่ไหมครับ multi ก็คือหลายๆอันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น multitasking ก็เลยแปลได้ว่าทำหลายๆอย่าง ทำหลายๆงานพร้อมๆกันนั่นเอง ทำไมคนเราถึง multitask ก่อน ผมว่านะเป็นเพราะว่าชีวิตคนเรามันมีหลายอย่างที่ต้องทำและมันยุ่งมากใช่ไหมครับ มีทั้งงานเนาะมีทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีผ่อนบ้านผ่อนรถ บวกกับเศรษฐกิจที่มันแย่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องการให้พนักงานแต่ละคนเนี่ยทำได้เยอะอย่างที่สุด มันก็เลยทำให้ multitasking เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำกันโดยปริยาย บางบริษัทเนี่ยถึงขั้นนะ เวลารับสมัครงานเนี่ยเขียนไว้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าต้องการคนที่ multitask เก่ง ถ้าคุณทำได้ได้เงินเดือนเป็นพิเศษด้วยนะ บวกกับว่ามนุษย์เราเองเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราทำหลายอย่างพร้อมกันได้ คือคนนี้คือเก่งมาก อันนี้คือความเชื่อใช่ไหม ทีนี้มาดูความจริงกันบ้างดีกว่านะครับ โดยเราจะอ้างอิงจากวิจัยนะครับ ต้องบอกว่ามีคนวิจัยเรื่อง multitasking เนี่ยมาเยอะและยาวนานมากแล้วนะครับ เริ่มต้นอันแรกก่อนเลย วิจัยเนี้ยเกิดขึ้นปี สองพันหนึ่ง นะครับ ผลวิจัยค้นพบว่าไอ้คนที่ multitask เนี่ยทำแต่ละงานใช้เวลายาวนานกว่าการทำทีละอย่างเนี่ยสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันสวนทางความเชื่อของคนใช่ไหมว่า อ๋อ ถ้ามันทำหลายอย่างพร้อมกันเราต้องทำได้เร็วขึ้นประหยัดเวลาขึ้น แต่จริงไม่ใช่ครับ การที่คุณ multitask นี่แหละ มันยิ่งทำให้คุณเนี่ยทำงานได้ช้าลงครับ นอกจากนั้นวิจัยยังค้นพบว่าการที่คุณ multitask หรือว่าทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย มันไปเพิ่มปริมาณงานให้สมองโดยไม่จำเป็นครับ ทีนี้พอสมองของเราเนี่ยทำงานมากขึ้นโดยไม่จำเป็น สิ่งที่ตามมาคืออาการล้าครับ และพอสมองล้าสิ่งที่ตามมาอีกคืออะไรหลักๆสามอย่างด้วยกัน การตัดสินใจของคุณเนี่ยจะแย่ลง อันที่สองคือการคิดเป็นเหตุเป็นผลก็จะน้อยลง อันที่สามคือการอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ก็น้อยลง สามอย่างเกิดขึ้นเป็นไงชีวิตแย่ไหมครับ แย่เลยจริงไหม เอาแค่เรียนรู้น้อยลง วันหนึ่งทำงานทั้งวันเนี่ย multitask มาทั้งวัน กลับบ้านมาคุณก็ล้าหมดหมดแรงแล้วใช่ไหมครับ ถามว่าคุณจะอยากหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านไหม ก็คงไม่ ระหว่างหยิบหนังสือมาอ่านกับดูซีรีส์ คุณว่าสมองคุณจะเลือกอะไร มันก็จะไปเลือกบันเทิงใช่ไหมครับ ทีนี้พอเรียนรู้ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ยาวๆไป ห้า ปี สิบ ปี แปลว่าคุณก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นเลยไง ยังไม่จบนะ นอกจากสมองล้าแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาคือสมาธิคุณจะสั้นลงด้วยครับยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังทำงานอยู่ แล้วมีข้อความเด้งเข้ามา อาจจะเป็นไลน์เข้ามาเด้งเข้ามาปุ๊บ แล้วคุณก็หันไปหยิบใช่ไหมครับปุ๊บ เป็นยังไงบ้างตึ๊ดแล้วก็ตอบตึ๊ดอ่ะเสร็จปุ๊บคุณกลับไปทำงานใหม่ตึ๊ดเอ๊ะวันนี้พอร์ตเป็นยังไงนะช่วงนี้มีสงครามซะด้วยเอาเช็คพอร์ตหุ้นตึ๊ดสตรีมมิ่งวางพอมันทำแบบนี้บ่อยๆ สมองมันจะเริ่มฝึกตัวเองว่า อ๋อ มันจะต้องสลับไปสลับมาบ่อยๆ และนี่คือที่มาว่าทำไมคนถึงสมาธิสั้นมากขึ้นครับ ใครเป็นบ้างคุณแชร์ได้นะครับ คุณลองคิดตามผมนะหนึ่งวันที่ผ่านมาคุณว่าคุณหยิบมือถือกี่ครั้ง มันมีวิจัยว่าคนหยิบมือถือกันเป็นแบบหลายร้อยครั้งต่อวันนะครับ ยังไม่จบ ยังไม่จบอีกเลยใช่ไหมแค่นี้ก็แย่แล้วสมองล้าใช่ไหมครับ สมาธิสั้น แย่กว่านั้นอีกคือว่าเขาบอกว่า multitask ทำให้ ไอ คิว นั้น drop ลงด้วยครับ การวิจัยที่ University of London เนี่ยค้นพบว่าคนที่ multitask เนี่ย ไอ คิว เนี่ยจะลดลงประมาณนะครับ สิบห้า จุด คือสมมติว่าคุณ ไอ คิว ร้อย ร้อยยี่สิบ แต่คุณ multitask คุณจะ ไอ คิว เหลือ ร้อยห้า ยังไม่พอ ยังมีอีกอันหนึ่ง อันนี้คือวิจัยจากอังกฤษนะครับ ค้นพบว่าคนที่ multitask บ่อยๆเนี่ยจะทำให้สมองของคุณเนี่ยเกิดความเสียหายด้วยครับ และพอมันเสียหายปุ๊บมันเสียหายระยะยาว เช่น ขับรถไปส่งข้อความไป นี่คือ multitask แล้วนะครับ คุณกินข้าวดูทีวีก็เอา multitask นะครับ อันนี้คือ multitask แบบเบาๆ แต่ละคน multitask หนักกว่านั้นคือแบบประชุมด้วยเล่นมือถือด้วย เพราะฉะนั้นคือยิ่งทำหมดเลย ยิ่งทำนะสมองยิ่งล้า สมาธิยิ่งสั้น ไอ คิว ยิ่งลด สมองยิ่งเสื่อม ทีนี้เนี่ยคำถามต่อมา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการลงทุนวะ ก็คือถ้าสมองคุณเกิดอย่างนั้นหมดแล้วเนี่ยครับ คุณว่าเวลาคุณลงทุนจะเป็นไงครับ ก็แย่จริงไหมต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็น domino effect ถ้าเนี่ยคุณ multitask เรื่องหนึ่งมันทำให้เรื่องอื่นแย่ลงใช่ไหมครับ multitask สมองล้าจำได้ไหมพอมันสมองล้า ตัดสินใจแย่ลงใช้เหตุและผลได้น้อยลงทำงานนี้ทั้งวัน แล้วคุณไปลงทุนอีก มันก็ไม่เหลือแรง เพราะว่าพลังใจพลังสมองมันมีจำกัดใช่ไหมครับลองนึกดูนะครับถ้าคุณลงทุนในหุ้นสมมติคุณลงทุนเองด้วยนะในหุ้นสักศูนย์ห้าตัวแล้วกัน เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคุณไม่ศึกษาไม่ได้ห้าบริษัทนี้คุณต้องรู้จัก คุณต้องดูงบการเงิน คุณต้องอ่านจริงไหมบางคนต้องดูกงดูกราฟด้วยอีกต่างหากใช่ไหมครับ แล้วดูอย่างเงี้ยห้าบริษัทพร้อมกัน บวกกับงานเดิมก็มีทำให้คนส่วนมากเป็นนักลงทุนที่ไม่ค่อยดี ผมอยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่าคนที่ลงทุนเป็นหุ้นรายตัวได้นั้น และได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับ มักจะมีเวลา มักจะเป็น full time investor ครับ คือมีเวลามาศึกษาจริงๆ เพราะว่าการลงทุนเป็นอาชีพนะครับ นึกภาพไม่ออกย้อนกลับไปดูดรนิเวศได้ ที่เราเคยทำคลิปไว้นะครับ นั่นคือไม่ได้มีพอร์ตเป็นพันๆล้านได้ด้วยการแบบว่าไม่ดูอะไรเลย ไม่ใช่ตรงข้ามใช้เวลาศึกษาอ่านเยอะมากนะครับ กลับมาที่หุ้น ห้า ตัวใหม่เท่านี้คุณหนึ่งใหม่ ความรู้ก็ไม่ค่อยมี และเวลาก็ไม่ค่อยมี และคุณ multitask อีก และคุณมาลงทุนในหุ้นเองอีก ห้า ตัว พอจะทำนายอนาคตได้เลยว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม และคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหลายคนถึงแพ้ตลาดหรือขาดทุนนะครับ แล้วตัวช่วยคืออะไรสำหรับมือใหม่นะครับ ตัวช่วยก็คือคุณก็คือลงทุนในกองทุนไงครับ หาคนที่เก่งๆมาดูแลให้คุณแทน คุณ multitask เวลาก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือจ้างคนที่เก่งกว่า หรือว่าให้คนที่เก่งกว่ามาช่วยคุณไปเลย อาจจะดีกว่านะครับ อันนี้ให้เป็นข้อมูลเพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบศึกษาเรื่องพวกนี้แล้ว เรื่องสมองเนี่ยนะครับ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Digital Minimalism ครับเขาบอกว่าในทุกวันนี้คนเราเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเราเนี่ยเราจะล้าง่าย เพราะว่าตั้งแต่มียุคดิจิตอลเกิดขึ้น ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตที่เราสมองล้า เพราะมันมีแอปเยอะครับ คุณยิ่งใช้แอปยิ่งเยอะ สมองคุณยิ่งล้า แม้คุณอยู่เฉยๆก็ตาม สมองคุณก็ล้าครับ เพราะว่าอะไรนึกภาพนะครับ คุณกำลังนั่งดูผมอยู่เนี่ย แต่ลึกเนี่ยสมองคุณในใจมันคิดว่า เอ๊ะ รูปที่โพสต์ไปใน Facebook มีคนมากดไลค์หรือเปล่า เอ๊ะ ไอ จี ฉันรูปนี้มีคนมาคอมเมนต์มากน้อยแค่ไหน เอ๊ะ พอร์ตคริปโตเป็นไง เอ๊ะ อีเมลเข้าหรือเปล่า จริงๆลึกๆสมองคุณไม่ได้พักเลยนะครับ ถ้าตราบใดคุณยังอยู่ในโลกของดิจิทัล เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลงทุนในกองทุนมันช่วยแล้วใช่ไหมครับ มันช่วยเรื่องทำให้คุณได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นหนึ่งนะ พอมันตัดตรงนี้ออกไปแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องไม่ต้องมากังวลใช่ไหมครับ สมองคุณก็กังวลน้อยลง เพราะว่ามันลดสิ่งที่กังวลน้อยลงไปหนึ่งอย่างแล้วเห็นไหมครับนะ ต้องอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าการลงทุนไม่ดีไม่ใช่นะครับ การลงทุนนี่คือดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะลงทุนเองเนาะ คือคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องมีความพร้อมหลายๆด้าน เพราะคุณต้องศึกษาแต่ละตัวจริงๆจังๆก่อนซื้อจริงๆไหมใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ต้องบอกเลยว่าการลงทุนในกองทุนเป็นทางเลือกที่ดีมากครับ ทีนี้อย่าง ที ที บี เองเนี่ยเขาก็มี ที ที บี Smart Port ครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญครับ ที่คอยบริหารพอร์ตให้กับเราทุกๆเดือนด้วยอัตโนมัติครับ โดยไม่ว่าสภาพตลาดนั้นจะเป็นไงก็ตาม อย่างเช่นตอนที่ถ่ายทำอยู่นี้นะครับ ก็มีสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียอยู่ตอนนี้นะครับ น้ำมันก็แพงนะครับ ของก็แพงเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากต่อนักลงทุนทั้งโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีความรู้ไม่จริงเนี่ยคุณอาจจะเสียเงินเยอะได้ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ที ที บี Smart Port เนี่ยต่อให้เกิดสงครามขึ้นใช่ไหมครับ เขาก็มีการปรับสมดุลพอร์ตของคุณให้ด้วยนะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะลองวางแผนนะครับ หรือว่าตั้งเป้าหมายดีๆให้กับตัวเองนะครับ คุณสามารถซื้อขายกองทุนผ่าน ที ที บี Touch ได้ ซึ่งสามารถดูข้อมูลใน description ข้างล่างได้เลยครับ ว่าแล้วก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าพูดถึง ที ที บี Touch เนี่ยผมเองก็มีลงทุนไปนะครับ ถ้าคุณติดตามมาเนี่ยผมก็ลงทุนไปเดือนละหมื่นใช่ไหมครับ แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ทำการตั้งค่านะครับ เรียกว่าลงทุนแบบ ดี ซี เอ นั่นก็คือให้ตัดบัญชีไปเลยอัตโนมัติเดือนละหมื่น วันนี้ก็คือครบ สาม ครั้งพอดี ลงไปแล้ว สามหมื่น บาท มาดูกันดีไหมว่าตอนนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะ ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าเวลาคุณลงทุนระยะยาว ผมไม่แนะนำนะว่าให้คุณมาดูพอร์ตขนาดนี้ <laughs> จริงๆเนี่ยเราลงทุนระยะยาวแล้วยาวนี่คือเราคุยกัน สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ มันถึงจะเห็นผลดอกเบี้ยทบต้นถึงจะทำงาน อันนี้คือแค่อัปเดตให้ดูเฉยๆเล่นๆนะครับ เข้าไปหน้าหลักนะครับ เราก็เลื่อนลงไปครับ ไปที่กองทุน อ่า เป็นไปตามคาดครับ ติดลบครับ นิดหน่อยนิดหน่อยติดลบไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะว่าข้อแรกมันเพิ่งลงมาแค่ประมาณ สองสาม เดือนใช่ไหมครับ คือตั้งแต่ก่อนสงครามตลาดโลกมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งโควิดเอ่ยแล้วก็การเพิ่มดอกเบี้ยของเฟดเองนะครับ ส่วนไม่มีมันไม่ไม่มีข่าวดีเลยนะกัน เรามารวมถึงสงครามรัสเซียกับยูเครน ซึ่งก่อให้เกิดราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ซึ่งน้ำมันเป็นต้นทุนของทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรอของแพงขึ้นกว่านี้อีกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ผมไม่แปลกใจเลยที่ที่จะตกครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยตกมันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าคุณหนึ่งคือลงทุนในกองทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงใช่ไหมครับ แล้วก็การ ดี ซี เอ ก็คือการซื้อทุกเดือนเท่ากันใช่ไหมจำนวนเท่ากันทุกวันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแบบนี้แปลว่าช่วงที่ตลาดมันตกเนี่ยคุณได้ของถูก และคุณได้ของที่มากขึ้นจริงไหมส่วนตัวผมเวลาเห็นอย่างเงี้ยคือไม่รู้สึกอะไรเอางี้นะแต่ว่านักลงทุนใหม่ๆเวลาเห็นอย่างเงี้ยคือโอ้ติดลบไปแบบนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แม้กระทั่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยบางทีเห็นปุ๊บก็คือทำใจไม่ได้ครับแล้วเขารู้สึกว่าโหลงทุนมันเสี่ยงเนาะเพราะชินกับการฝากเงินธนาคารมันไม่มี drop อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนไม่สามารถอยู่ในตลาดทุนได้นานครับฝากวิธีคิดไว้นะครับว่าจริงๆหนึ่งคือต้องมีลงทุนระยะยาวต้องคิดแบบระยะยาว mindset นะสองคือต้องเข้าใจว่าคุณลงทุนในบริษัทคุณไม่ซื้อหุ้นลงทุนในบริษัทคุณภาพสามคือถ้าคุณ ดี ซี เอ ก็ต้องใช้ความคิด ดี ซี เอ ก็คือฉันจะซื้อทุกเดือนเท่ากันฉันไม่สนราคาถูกแพงฉันไม่สนว่าสงครามหรือเปล่าฉันไม่สนว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าฉันซื้อตลอดเลยแต่ระยะยาวเป็นการออมดอกเบี้ยทบต้นทำงานนะครับทีนี้เรามาทำ test กันดีกว่าครับว่าสมมุติว่าเมื่อกี้คือพอร์ตคุณแล้วกันนะคุณเห็นว่าพอร์ตมันติดลบเราควรจะไปต่อไหมคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาเฉลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำอย่างนี้ครับว่าให้คนที่รับความเสี่ยงได้ลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆได้นะครับเช่นหุ้นหรือว่ากองทุนในช่วงที่ราคาเนี่ยปรับตัวลงมานะครับแต่ว่าลงทุนตามความเสี่ยงที่คุณรับได้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับสมมติว่าผมได้ลงทุนอยู่เดือนละหมื่นบาทนะครับและสมมติว่ากองทุนของเราเนี่ยหนึ่งหน่วยลงทุนเท่ากับหนึ่งร้อยบาทมาดูว่าถ้าราคามาผันผวนมันมีผลกับเรายังไงดีไหมนะครับจากตัวอย่างตารางเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างบนสุดเลยเนี่ยเป็นจำนวนปีที่เราลงไปนะครับอาจจะเป็นสามปีห้าปีสิบปีแต่ในตัวอย่างเนี่ยผมสมมติว่าสี่ปีก็แล้วกันนะครับแล้วปีที่ห้าเนี่ยเรามาสรุปผลกันนะบรรทัดที่สองครับเป็นจำนวนเงินที่เราลงไปในแต่ละเดือนนะครับแต่ละเดือนคือ หนึ่งหมื่น บาทคูณสิบสองเดือนก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีนะครับต่อมาคือตารางที่บอกว่าราคาต่อหนึ่งหน่วยของกองทุนที่เราซื้อไปนั้นเท่าไหร่นะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละปีนั้นราคาอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างปีแรกเนี่ยผมลงด้วยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาในปีแรกเนี่ยประมาณเจ็ดสิบ บาทต่อหน่วยผมก็เลยซื้อได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ หน่วยครับพอมาปีที่สองครับผมซื้อได้น้อยลงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามันแพงขึ้นครับก็เลยซื้อได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หน่วยนะครับมาถึงปีที่สามครับราคามันตกลงไปครับเห็นอะไรไหมครับเห็นไหมครับว่าจำนวนที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยมันเยอะขึ้นครับปีที่สี่ครับราคามันขยับขึ้นมาหน่อยครับผมเลยซื้อได้ สามพัน หน่วยครับแล้วผมจะลองเอาเจ้าจำนวนยูนิตเหล่านี้เนี่ยในแต่ละปีที่ซื้อได้มาเนี่ยนะครับมารวมกันครับก็จะได้เท่ากับ เก้าพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยครับ แล้วถ้าผมเนี่ยอยากจะขายเพื่อดูว่าถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ในช่องที่ ห้า สมมติว่าราคามันขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อหน่วย เราก็เอาจำนวนที่เรามีเนี่ยนะครับคูณร้อยเข้าไป ก็จะได้ยอดเงินออกมาเป็น เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ พูดง่ายๆแบบนี้ครับก็คือว่าถ้าคนที่ไม่ได้ ดี ซี เอ เนี่ยแล้วคือดูราคาใช่ไหมครับเขาเห็นราคาแบบนี้เช่นราคานี้มันตกเขาก็อาจจะรอก็ได้ว่ายังไม่ซื้อยังไม่ซื้อเดี๋ยวจะรอให้มันถูกกว่านี้ ซึ่งบอกมันไม่มีใครสามารถทำนายได้ว่าลึกสุดอยู่ที่ไหนอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ซื้อสักทีเดือนนี้ก็ไม่ได้ซื้อเดือนหน้าก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะมันไม่ได้สักทีใช่ไหมแต่ถ้าเป็น ดี ซี เอ ปุ๊บคุณตั้งไว้แล้วใช่ไหมคือฉันจะซื้อเท่ากันทุกเดือนไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องก็กลายเป็นว่าไอ้คนที่ ดี ซี เอ เนี่ยได้ของที่ดีในราคาที่ถูกครับอยากให้มองภาพกลับกันบ้างพอช่วงตลาดที่มันดีอย่างช่วงหลังโควิดเนี่ยตลาดขึ้นมาขึ้นมาสูงมากไอ้คนที่ใช้อารมณ์ซื้อใช่ไหมรอดูราคาก็ไม่ได้ซื้ออีกเพราะว่ามันแพงไปแล้วเดี๋ยวรอให้มันตกลงมาก่อนนี้กลายว่าเห็นไหมครับว่าตอนถูกเขาก็ไม่ได้ซื้อตอนแพงเขาก็ไม่ได้ซื้อและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่สามารถชนะตลาดได้ส่วนมากอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้แล้วก็ขาดทุนนะครับเพราะว่าหลายคนพยายามจับจังหวะการลงทุนนี่แหละครับสุดท้ายขอฝากเรื่อง multitask นิดนึงแล้วกันตอนนี้ผมว่าทุกคนรู้แล้วแหละว่า multitask มันไม่ดียังไงใช่ไหมครับแปลว่าตอนนี้เราต้องเริ่มฝึกแล้วครับฝึกที่จะทำอะไรทีละอย่างครับจากเดิมคุณอาจจะทำห้าอย่างพร้อมกันคุณจะต้องค่อยๆฝึกลดมาเหลือสี่อย่างเหลือสามอย่างเหลือสองอย่างจนเหลือเพียงแค่หนึ่งอย่างครับโฟกัสฝึกตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นอันนี้เป็นให้เป็นข้อมูลเป็นโบนัสแล้วกันนะครับเคยได้ยินคำว่า priority ใช่ไหมครับที่แปลว่าลำดับความสำคัญ priority ลำดับความสำคัญเนี่ยเมื่อก่อนคือเอกพจน์คือมีอย่างเดียวแต่พอมาช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมนุษย์เริ่มเปลี่ยน priority เป็นคำว่า priorities มี s เข้ามาครับกลายเป็นว่าลำดับความสำคัญดันมีหลายอย่าง ชีวิตคนเราเนี่ยมีเรื่องสำคัญหลายอย่างได้นะครับแต่แนะนำว่าให้ทำทีละอย่างครับมันจะประหยัดพลังงานสมองครับทำทีละอย่างแล้วคุณจะค้นพบว่าการที่คุณทำทีละอย่างหนึ่งก็คือคุณจะทำงานนั้นได้ดีขึ้นทำงานนั้นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำมันได้เสร็จเร็วขึ้นแล้วจากนั้นคุณค่อยย้ายทำอันที่สอง สาม แล้วก็สี่หรือห้านะครับแต่สุดท้ายก็ต้องเข้ายอมรับด้วยว่าบางอย่างคุณก็ต้องยอมตัดออกจากชีวิตไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายคุณมีเวลาจำกัดครับยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณต้องนอนด้วยอย่าลืมเราไม่สามารถทำทุกอย่างหมดได้นะครับอะไรไม่สำคัญเราก็ต้องลดละเลิกออกไปบ้างแล้วอีกอันที่คุณจะได้มานะจากการที่คุณฝึกทำทีละอันคือคุณจะมีสมาธิครับหรือว่าโฟกัสครับในยุคที่มันมีอะไรเข้ามารอบทิศมากมายเลยใช่ไหมนะครับแข่งกันตรงนี้แหละใครโฟกัสได้ดีกว่ากัน และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้มันดีจัง มีประโยชน์ต่อคุณนะ แนะนำว่ากดไลค์เลยครับ ให้ YouTube รับทราบเลยว่าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยจากเรา Money Matters ครับ ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้ลึกขึ้นด้านการเงินและการลงทุน แนะนำว่ามาเป็นสมาชิก Membership โปรแกรมของเราได้นะครับ โดยกดจอยข้างล่างเลยครับ พร้อมกับสิทธิพิเศษมากมาย แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ